ความรู้สึกที่มางาน charity วันนี้คือยังไงบ้าง
ดีใจครับผม อย่างแรกเลยคือดีใจที่แบบได้มาเจอแฟนคลับใช่ไหมแล้วก็แฟนคลับของคนอื่นๆบ้านอื่นด้วยถือว่าให้การตอบรับดีมาก แล้วก็เจอเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนักแสดงด้วยเหมือนแบบเป็นวันรวมญาติ
อืม
อีกแล้วนะครับผมเจอคนหน้าเดิมๆคุ้นๆแล้วก็ดีใจที่ได้มาทำกิจกรรมอะไรดีๆสนุกๆแล้วก็ให้ประโยชน์กับสังคมด้วย
ปกติเลทำอะไรอย่างนี้บ่อย
อะไรนะฮะ
ได้ไปงานอะไรแบบนี้บ่อยไหมเพื่อสังคม
โอ้ไม่ค่อยได้ไปเลยครับผมปกติจะเป็นงานแบบร้องเพลงอย่างเดียวอะไรเงี้ยครับผม
อันนี้ก็คืองานแรกๆเลย
ใช่ๆ
นี่คือทะเลในวัย 27 เนาะถูกไหม
ครับ 27แล้วก็ได้ครับเพิ่ง27นะครับ
เพิ่ง 27เนาะไหนพูดถึง
ครับผม
งานที่เพิ่งจัดไปล่าสุดหมูกระทะกับทะเล
งานที่เพิ่งจัดล่าสุดหมูเลบอกหมูกระทะ2นะครับผมก็เพิ่งจัดไปเมื่อวานซืนนี้เองเป็นงานวันเกิดแล้วก็มีแฟนคลับเข้ามา นิดหน่อยครับ100กว่าคนก็สนุกนี่เป็นเหมือนได้เติมพลังทั้งตัวเองแล้วก็หลายๆคนที่มาก็หวังว่าจะได้ความสุขได้พลังงานดีๆกลับไปนะครับผมคือแบบวันนั้นมีความสุขมากเป็นวันเกิดที่ได้มาเจอแฟนคลับด้วยแล้วก็ได้มาร้องเพลงเล่นกันกับแฟนคลับแฟนคลับก็ร้องเพลงให้ด้วย เติมพลังมากมีความสุข
นอกจากแฟนคลับเห็นมี guest มาด้วยหลายคนเลยมีใครบ้างนะ
ใช่ก็มีอย่าง พีคหนังหน้าโรงมีพี่คชานนทนันท์ทอมมี่สิทธิโชคมีพี่เพิร์ธ
อ่า
ขาประจำอยู่แล้ว
อ่า
ก็มาร่วมร้องเพลงโชว์กันเล็กๆน้อย
แล้วอย่างวันเกิดปีเนี้ยเห็นมีแฟนๆจัดโปรเจกต์ให้หลายๆอย่างได้ตามเก็บบ้างไหม
ๆครับผม ยังฮะเดี๋ยวผมจะหาวันไปแบบ หาวันไปตามเก็บแบบวันเดียวเต็มๆเลยอะไรเงี้ยครับผมก็มีเดี๋ยวมีถ่าย vlog มีอะไรมาให้ดูกัน
ก็คือแฟนๆคาดหวังเลยนะว่าจะไปเก็บครบทุกที่
ครับผม
นอกจากเรื่องคอนเสิร์ตแล้วอยากให้พูดถึงเรื่องซีรีส์หน่อยเหมือนซีรีส์ ซีรีส์ on ไปหลาย EP แล้วแฟนๆรอชมว่าเมื่อไหร่คู่เต็มๆของเราจะออกมา
War of Y จริงๆคือ War of Y เนี่ยจะเป็นทั้งหมด4เรื่องเรื่องละ5 EP ใช่ไหมครับผมตอนนี้เพิ่งเริ่มเรื่องที่2เป็น EP ที่6ของ War of Y ก็ เรื่องของผมเองอ่ะจะค่อยๆเยอะขึ้นเรื่อยๆแต่ว่าไปเน้นหนักตอนท้ายเรื่อง
อ่า
เรื่องที่3เรื่องที่4จะค่อนข้างมีเรียกว่าไม่ spoil เป็นเรื่องที่ตัวเองค่อนข้างไปลงมีผลกับนักแสดงคนอื่นมากกว่าฮะ
อยากให้พูดถึงมิ้วคู่จิ้นของเราหน่อยแฟนคลับชมว่าแบบเอ้ยเคมีเข้ากันมากเลย
จริงๆวันนี้จะมาด้วยกัน
อยู่ไหน อยู่ไหน
2ขีด
<laughs>
ก็น้องมิวก็ต้องพักรักษาตัวก่อนเพราะว่าช่วงนี้ก็ติดโควิดกันอยู่นะครับผมดีนะไม่เจอกันก่อนหน้านี้
ก็คือจะไม่เจอทะเลวันนี้
ฮะ ใช่วันนี้ก็จะไม่ได้เจอมิวครับผมถ้าเลไปเจอมิวมาก็อาจจะไม่ได้เจอเลเหมือนกัน
แล้วการร่วมงานเป็นไงบ้าง
ดีครับผมคือมิวเนี่ยวันนี้เป็นงานแรกของเขาเรื่อง War of Y ก็ดีใจที่เจอน้องเขาเพราะน้องเขาแบบเป็นคนตั้งใจมากทำงานประจำแล้วด้วยก็มาเล่นซีรีส์ด้วยแล้วก็พก เรียกว่า iPad มาทำงานตัวเองด้วยในกองซีรีส์ตลอดแต่ว่าก็เรียกได้ว่าตั้งแต่วันแรกที่เจอเขาดูพัฒนาขึ้นเยอะและเร็วมาก จนวันสุดท้ายเนี่ยก็อยากให้เห็นผลงานของน้องๆน้องๆเขาตั้งใจมากจริงครับผม
อ่ะเหมือนเห็นแวบๆว่ามีฉากชงฉากจูบอันนี้เป็นครั้งแรกของทะเลเลยเปล่า
ไม่ใช่ครั้งแรกฮะแต่ว่าไม่เคยเล่นแรงขนาดนี้
แรงที่นี้ขนาดไหน
ครับผม ก็แรงกว่าที่เคยอะครับผมต้องดูกัน
ที่เคยมันขนาดไหนนะ
แต่ที่เห็นน่าจะเห็นใน Director Cut มากกว่าเป็นอีกเวอร์ชันหนึ่ง
แปลว่าถ้าสมมติอยากจะดูต้องไปดู
ถ้าอยากดูซีรีส์ War of Y นะครับฝากติดตามที่ AIS Play ครับทุกวันอังคารดูฟรีทุกเครือข่ายเวลา 5 ทุ่มตรงครับแต่ว่า Director Cut เนี่ย 3 ทุ่มตรงครับผม
นอกจากเรื่องซีรีส์แล้วเรื่องนักร้องตอนนี้เหมือนช่วงนี้เราจับไมค์ร้องเพลงบ่อยขึ้นเจนเวทีขึ้นแล้วไหมนะ
ฮะ ก็ชินขึ้นตื่นเต้นน้อยลงนี่เดี๋ยวก็จะร้องตรงนี้เหมือนกัน ครับผมก็ เรียกได้ว่าสนุกกับการร้องเพลงแล้วก็เดี๋ยวเร็วๆนี้จะมีโปรเจกต์กับค่ายเพลงมีเพลงอะไรออกมาให้ติดตามกันครับผม
อย่างวันนี้จะมีโชว์อะไรตั้งใจจะโชว์อะไร
มีครับวันนี้ผมจากแล้วก็ผมแล้วก็นักแสดงจาก War of Y ทุกคนเนี่ยก็มีเตรียมโชว์มาหลายเพลงเลยก็เดี๋ยวรอดูกันได้ประมาณบ่าย 2อะไรเงี้ยแหละครับผม
มีส่วนร่วมในโชว์ไหมเล
ฮะ
มีส่วนร่วมใน
เดี๋ยวรอดูฮะ
ไม่ spoil ด้วย
ครับผม
เราเริ่มรักการร้องเพลงแล้วมันคาดหวังว่าจะ สานต่อไปยังไงอีกไหมในอนาคตมีอะไรไหม
ก็อย่างที่บอกเมื่อกี้เลยก็เดี๋ยวจะมีโปรเจกต์ cover มีเพลงอะไรออกมาแล้วก็มีโปรเจกต์กับค่ายเพลงอีกก็ต้องรอติดตามกันเพราะว่ายังบอกได้ไม่เยอะฮะก็รอติดตาม
แนวไหนแนวไหน
อะไรนะ
เป็นแนวไหน ดูอย่างนี้
เดี๋ยวบอกนะก็แนว ปกติที่ชอบร้องครับ แต่ทำเป็นเพลงตัวเอง
แปลว่าทุกคนรู้
ฮะ
แกล้งโพสเหรอ แกล้งโพส
ฮะ อันไหนนะฮะ ครับผม อ่าฮะ ครับผม ฮะ ครับผม ครับผม
ฝากช่องทางของเราไม่ว่าจะเป็น gaming
อ๋อฮะก็ฝากติดตามด้วยนะครับผมกลับมา stream เกมแล้วนะครับผมที่เพจ Leyo ครับแล้วก็ YouTube Leyo เริ่มกลับมาลงคลิปแล้วนั่นเองฮะแล้วก็ฝาก War of Y ด้วยครับผม on ยาวยันสิ้นปีเลยครับผม โอเคฮะครับผมครับผมครับ ฮะ วันนี้ฮะ ฮะ ครับผม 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 ฮะ อ๋อครับผม